ครับก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาวนักตกปลาทุกคนนะครับตอนนี้ผมอยู่บ่อลุงดำนะเป็นวันเก็บตกนะครับ ก็แมตช์ที่แล้วลงปลาไปก็ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ เห็นโดนกันไปก็เยอะนะเดี๋ยวแมตช์นี้ผมจะมาเก็บตกกระพงบ่อลุงดำนะครับนี่ครับ บรรยากาศรอบบ่อในช่วงเช้านะครับแดดกำลังออกเลยครับตอนนี้ก็ประมาณ 7:30 นนะครับ ก็นะครับ สภาพบ่อก็ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะครับไม่ค่อยมีคนนะ ก็โอเคผลงานวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ชุดอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาวันนี้ก็จะเป็นนะครับคันนะครับ ของ กาไฟลีเดอร์นะครับซิโวลาโดนะครับประกบกับสเตลล่านะครับเดี๋ยวผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไป รับชมพร้อมๆกันเลยครับไป โดนหรือยังครับ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะวันนี้นะ น้ำสวยด้วยวันนี้ ทีเดียว
ฮะ
เดี๋ยวหนูจ่ายทีเดียว
ค่ะ แล้วเอาเบอร์ไว้ก่อนไหม
ได้ครับโอ้โหกูเรา
อืมเอาสิเมื่อวานลูกชายหนูยังได้ตัวเลย หนูว่าน่าจะใช่แหละตกอยู่บ่อเราเนี่ยเมื่อวานได้ตัวเห็นมันลง story น่าจะใช่แหละ
อ๋อครับ
เพราะตอนเย็นเขาอยู่กับลูกค้ามุมทางนั้นใช่เมื่อวานเย็นเนี่ยที่เขาถ่ายคลิปอะนะแล้วเขาก็น่าจะตกเราได้หนึ่งตัวแหละ
เนี่ยวิ่งไล่อยู่หน้านะ
อืม
2-3 ทีแล้วมันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก อุ้ยโซนตีนเอ้ย หลุดว่ะท่านแม่งโดดทีเดียวหลุด <laughs> กาดหลุมหน้านี่ใกล้ๆนี่ตรงฝูงปลาคางดำนี่ เฮ้ย กัดโคตรเบาเลย อยู่รวมกับปลาคางดำนี่ กัดสีเดิมนี่แหละ ไล่ทั้งหลายสีแล้ว กัดสีนี้แหละ สีที่ใช้กันนี่แหละ อันนี้มันม่วงม่วงไม่เข้มหลังดำอ่ะ ใช่ใช่ใช่ แม่งกัดข้างหน้าเลยวัดปุ๊บโดด กำลังเปิดกล้องหลุดไอ้เวน โดนแล้วนี่ครับ น้ำบ่อเริ่มเข้าแล้วครับ เริ่มตื่นแล้ว อีไม่ได้เปิดกล้องด้วยเมื่อกี้ อาซะ มาแล้วครับแต้มแรก นี่ครับตั้งแต่เช้าเลยครับ พอน้ำบ่อเริ่มเข้าปุ๊บโดนเลย เรียบร้อยครับ กระพงลุงดำนะครับนี่ ไซส์ปลาจานนะครับ กำลังดี ครับ ตีสาดไป2ไม้โดนเลยครับโอเค เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ ไม่ได้เปิดกล้องนะเมื่อกี้ น่าจะได้ครับ เดี๋ยวปลาไปเก็บไปที่รถก่อน วันนี้โคตรยากเลยครับแต่ก็โดนแล้ว โอเค แตกแล้วครับ6 ทีโดนละตัวหนึ่งโห ตั้งแต่เช้า6 ทีได้ตัวหนึ่ง โคตรยากเลยวันนี้ แตกแล้ว เดี๋ยวเย็นๆน้ำบ่อเข้าเดี๋ยวตื่นกว่านี้เดี๋ยวกินเดี๋ยวกัดดีกว่านี้ครับ แล้วนี่ ตัวนี้ติดริมปากเลยนะ แม่มาหลุดเอาตอนจะปลดปลาพอดีนะครับ ดวงจะตายนะไอตัวนี้นี่ กว่าจะรอดนะครับล่อสบายเลย เมื่อเช้า6 ทีหลุดได้1แล้วครับนี่ครับ ไซส์ปลาจานนะครับ แขวนหลักนี่แหละมา หลอดละกู นี่นะครับบรรยากาศช่วงบ่ายบ่อลุงดำนะวันนี้คนน้อยมากครับ เป็นเก็บตกวันพุธนะครับ กัดยากอยู่ครับ รอดมา1แล้วไม่รู้จะยังไงนะเดี๋ยวค้นหากันต่อไปครับ ตรงนี้หอยเยอะครับ หอยเยอะแล้วปลามันก็ชอบอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ผมก็ได้ไปตัวหนึ่งเมื่อกี้ตรงนี้ ข้างๆหอยนี่แหละ แต่มันรำคาญหอยแค่นั้นเองแต่ปลามันอยู่แนวนี้จริง โหเมื่อเช้าเงียบอย่างกับเป่าสาก จริงกินตอนเช้าทีเดียว
ผมมาเมื่อวันจันทร์
คนเยอะใช่ไหมล่ะผมได้ข่าวว่าคนเยอะ
เยอะก็เงียบ
ปกติผมก็จะมาวันจันทร์นั่นแหละเห็นได้รู้เลยว่าคนจะเยอะมาวันพุธ
ผมเข้ามานะโอ้โห รถยาวไปนู่น
โห
ผมก็ได้กลับไปตัว
หลุดตั้งแต่ปลาตัวแรกเลยนะ
เลิกไม่ดีเลย
โห เลิกไม่ดีเลย
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะ
หลุด
ไปตบทีถ้าตัวแรกหลุดนะ
หลุดตั้งแต่ปลาตัวแรกเลยนะโอ้โห
ก็จะนั่งแบบเงียบ
แล้วกินผมอะหลัง9 โมงไปแล้วไม่ได้เลย5 ตัวนั้นไม่โดนเลย
แล้วมันก็จะหายไปเลย
เนี่ยเพิ่งจะมาได้เนี่ยตัวเนี้ย ช่วยชีวิตไว้ อาทิตย์ที่แล้วก็กัดดีตอ
โดนแล้วไหม
นมืดๆอันนี้ติดสายหรือติดหอยอะไรสักอย่างเนี่ย
ใช่ป่ะปึ๊บมาเลย
กัดดีตอนมืดๆตอนจะกลับบ้านโหกัดดี มืดจนจะมืดอยู่แล้วแบบโพเพแล้วแม่งดันกัด
มันเป็นอย่างนั้นนะ
จะกลับอยู่แล้วจริงๆนะกัดเฉย กัดดีด้วยแล้วอยู่กันเป็นฝูงด้วยรอบนั้นอ่ะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ผมก็อยู่กัน3 คนซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนั้น
โดน
โดน ได้ไป4 ตัว โอ้ยเฮียหลุด ลงปุ๊บกินเลยมันลงมันโดนหลุมมันครับ ลงปุ๊บกินเลย นึกว่าติดหอยเลยตอนแรกพอหมุนมาแล้วแม่งสวน
พี่หาของตัวดิ
โอ้ได้ตัวเดียว
เอาได้ตัวเดียวพี่เอาป่ะ
ได้ตัวเดียวปลาเล็กด้วย ตัว9 ขีด โลนึงแม่ประมาณนั้นเดี๋ยวผมตีแถวนี้ดูก่อน
มา
ยากกว่านี้ แย่อยู่ หรือมันจะแดกไซส์เล็ก ว้า ไซส์เล็กตีดิ จาน คีบให้ผมหน่อย ตึงซะด้วย คีบให้ผมหน่อยพี่เค ตึงซะด้วย ตานน้ำมาเลยเชียว มันไม่ใหญ่แต่มันสู้ว่ะ กำลังยกได้ทีหนึ่งมันตกล่องฟรุดกลางอากาศเลย ตบเลย ลองเปลี่ยนสีดูไง กินสีลุง
ตรงนั้นน่ะเหรอ
<laughs> กินสีลุง โอ้แล้วติดมุมปากนะปลาแม่งโคตรระแวงอ่ะ
เนี่ยไอตัวที่ได้ก็ติดอย่างนี้เลย
โฉบ อย่างเงี้ย นี่ครับ ไซส์ประมาณปลาโลเนาะ โลหน่อยๆนะพี่นะ โอ เค ว่าแล้วมันจะต้องกลับมากินเย็นอีกรอบหนึ่ง ปลาพวกนี้เพราะมันตอนเช้ามันเฉื่อย โดนเย็นอีกรอบเป็นไง โอ้แล้ว
ลงไปเอาเลยใช่ไหม
โอ้โหก็คือตกล่องปุ๊บถ่วยกลางอากาศอะท่าน
ร่องเนี่ยนะ ไม่ใช่ไกลใช่ไหม
ไม่ไกล ผมมาตีออกไปไกลแต่ปลามันอยู่ล่องรอบที่แล้วผมก็ล่องเนี่ย3 คนกับไอ้น้องนั่นน่ะที่ว่าอยู่กันจนถึงดึกอะ ก็ล่องนี่แหละ ผม2 ทีไอ้น้องนั่นขาดทีหนึ่ง ล่องนี้เลย แต่มันมืดแล้วนะตอนนั้น ท่านน่ะกลับไปแล้ว โอ้ย กู นี่มันวันอะไรวะเนี่ย เรียบร้อย กินสีลุงฮะ
มองไม่เห็นสีแล้วแหละ
29 บาท <laughs> Shopee 29 บาท นี่ครับเหยื่อสีลุง Shopee 29 บาท <laughs> มันไม่ใช่เหมือนการแลนท่านมัน ไม่ใช่ยางยืดนะ
แล้วมันโบกไหม
โบกดีด้วยโบกดีมาก และนุ่มมากด้วยเหยื่อตัวเนี้ย ผมซื้อมาลองก่อนซองนึงแล้วทีนี้ก็เลย เอามาบีบเนื้อยางดูหุ้ยแม่งโคตรดีเลย กอช้าก็สายดีกอเร็วก็สายดี ถูกใจโอ้โหเหยื่ออยู่ตรงนู้นไม่ลืมไปว่ะ
หางขาดเลยเหรอ
ขาดไปเลยอ่ะไม่เป็นไรช่างมัน หายไปเลยวะท่าน อยู่นี่แหละเพราะว่ารอบที่แล้วผมก็อย่างเงี้ย ตบผมไป2 ทีไม่โดนผมย้ายหลุมไปตีตรงนี้ได้ไม้หนึ่งไอ้น้องนี่เดินมาซ้ำโดน ไอ้น้องที่ชอบใส่หมวกฟางอ่ะ ที่มันนั่งตีตรงนี้นานๆนะโดน เนี่ยกำลังดีด้วยนะไซส์นี้นะ
เออได้กำลังดีใช่ แต่นี่กำลังดีเลยใส่ถุงเลย
เดี๋ยวผม
ผมเดี๋ยวผม
แกะปลาให้ก่อน
ตัวเลย
ฝนก็จะตก
โอ้ยไม่ต้องแล้วมา
โอ้ยท่านนะมาเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ต้อง
เออ
โห ฝีมืออย่างท่านได้อยู่แล้ว
บางทีเขาได้ หลายตัว
นี่แล้วก็นี่อีกตัวนะครับผมเอา 200 แล้วกัน
มาสแกนมาสแกน
ได้ครับ
สแกนโอ้โห
ไม่รู้จะไปทำอะไรกิน ขี้เกียจได้แหละอยากจะกินเบียร์แล้วก็หลับแล้ว
ขี้เกียจด้วย โอเค
ใช่ครับอันนี้ผมเองครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปเจอรอบหน้าก็ทักผมได้นะ
โอเคเรียบร้อยมาแล้วโอเค ได้ ตลาดใหญ่ซื้อได้ตลอด
ก็ น้าเขาอยากได้ปลาไปทำกับข้าวนะครับ ไม่ได้ปลาเลยนะก็ขายเขาไปนะครับโอเค เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวปิดคลิปลากลับบ้านกันก่อนครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับไปลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับนักเรียน